ก็เป็นข้อสังเกตแล้วกันนะครับอ่ะ
ค่ะ
ยังอยู่ที่ชลบุรีแล้วกันนะครับใครที่ใช้รถใช้ถนนอยู่แถวๆสายคู่ขนานมอเตอร์เวย์มุ่งหน้าเข้าสู่แหลมฉบัง หลังจากนี้ขับรถขับราก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยแล้วกันเพราะไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันแบบพี่รถบรรทุกคันนี้ครับเขาบอกว่าขับรถอยู่ดีๆฮะ
ทำไมคะ
แล้วก็มีรถเก๋งคันหนึ่งครับ ขับเข้ามาเบียดประกบ แล้วก็ชักอาวุธปืนเข้ามายิงฮะ คุณดูสิครับเนี่ยจนกระจกข้างเป็นรูแบบนี้เนี่ยแหละฮะ
โอ้โฮ
แล้ววิถีของกระสุนเนี่ย คือถ้ามีคนนั่งข้างคนขับด้วยเนี่ย ไม่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยก็ถึงขั้นอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะฮะ เหตุการณ์นี้ครับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองขามที่ศรีราชาชลบุรีเนี่ย เขาได้รับแจ้งจากพี่คนขับรถพ่วงคันนี้ครับรถเทรลเลอร์คันนี้ฮะ บอกว่าอยู่ๆครับพี่ มีรถเก๋งเนี่ย ไม่ทราบแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยอยู่ๆก็ชักปืนขึ้นมายิงใส่รถผมแบบนี้นี่แหละฮะ
โอ้ มันเรื่องอะไรอะน่ะ
อันนี้งงอยู่เหมือนกันเพราะว่าคนขับก็แบบเฮ้ยฉันก็ขับของฉันมาดีๆนะไม่ได้มีการไปปาดหน้าไม่ได้มีการไปท้าทายกันบนท้องถนนแล้วอยู่ๆทำไมถึงต้องชักปืน
อืม
มายิงใส่รถเขาแบบนี้ฮะ
ไม่แล้วปืนเยอะด้วยยุคนี้
ก็เลยไปสอบถามคนขับรถเทรลเลอร์คันนี้ชื่อว่าพี่กิติศักดิ์ครับ พี่กิติศักดิ์ก็ชี้ให้ผู้สื่อข่าวดูว่าที่ที่ด้านข้างคนขับเนี่ย มันมีร่องรอยครับร่องรอยกระจกแตกแล้วก็เป็นรูปกระสุนปืนแน่นอนอ่ะ
น่ะ
เส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งนิ้วฮะ พี่กิติศักดิ์เล่าว่าคือตนเองเนี่ยก็คือขับรถเทรลเลอร์มาตามถนนสายคู่ขนานมอเตอร์เวย์ครับ แล้วก็มีรถเก๋งโตโยต้าอัลติสสีบรอนซ์ไม่ทราบแผ่นป้ายไม่ทราบว่าหมวดจังหวัดอะไรแต่ว่าแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยมันเลขสี่ศูนย์สองเก้าน่าจะเป็นแผ่นป้ายประมูลมาเหมือนกัน ขับแซงซ้ายขึ้นมา แล้วอยู่ๆก็ชักปืนขึ้นมาครับ ชักปืนขึ้นมายิงใส่บริเวณกระจก ด้านข้างคนขับฮะ ก่อนที่จะหลบหนีมุ่งหน้าไปทางแหลมฉบัง
โอ้โฮ
พอเห็นดังนั้นตัวเองก็พยายามที่จะขับตามไปแต่เป็นรถใหญ่ไงคุณหนึ่ง
ใช
ก็ไม่สามารถที่จะทำความเร็วตามเขาได้ก็เลยนี่นะฮะ
่
คลาดกันไป พี่กิติศักดิ์เล่าให้ฟังอีกนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยยืนยันเลยว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้มีการขับรถปาดหน้าไม่ได้มีปัญหากับรถคันอื่นบนท้องถนนแต่อย่างใดแล้วก็ขับมาไม่เร็วด้วย ขับมาประมาณหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้คนที่ใช้อาวุธปืนยิงใส่รถตัวเองเนี่ยไปหงุดหงิดโมโหโกรธามาจากไหน แล้วยิงใส่รถตัวเอง พอเหตุการณ์เกิดขึ้นก็เลยตกใจมากครับ ก็เลยจอดรถข้างทางเลยแล้วก็ลงมาดูว่าเฮ้ยมันมีร่องรอยความเสียหายอื่นเพิ่มเติมอีกหรือไม่แล้วก็ตั้งข้อสังเกตนะครับว่าถ้า ถ้ามีคนนั่งมาหน่อยเนี่ยคือปกติตัวเองก็จะมีลูกน้องเนี่ยมีเพื่อนเนี่ยนั่งข้างๆมาด้วยแต่วันนั้นเนี่ยวันที่เกิดเหตุเดชะบุญ ขับมาคนเดียวถ้ามีคนนั่งข้างด้วยเนี่ย
อืมโอ้โฮ ระดับหัวเลยค่ะ
ใช่ถ้าดูจากวิถีของกระสุนที่ยิงเข้ามาเนี่ยนะฮะ พี่กิติศักดิ์บอกว่าคือไม่โดนหัวไหล่ ก็อาจจะขยับไปโดนศีรษะเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเลยก็ได้
อืม
เดี๋ยวไปฟังเสียงพี่กิติศักดิ์กันหน่อยนะฮะ
แม่
เราได้ขับปาดหน้าขับอะไรไหมเขาไหม
ไม่ได้ปาดอะไรกันมาแล้ว ก็ขับมาปกติ
อ๋อขับปกติ
ครับก็มีรถอื่นก็มีวิ่งครับ ก็มีเราก็ขับตามเข้ามาแหละก็ตกใจครับตกใจ
อ๋อ พี่มากี่คนนะ
ผมมาคนเดียวครับ แต่ถ้ามีคนมาด้วยน่าจะโดนครับ
โอ้สมมติ
โดนโดนด้านข้างมาแน่นอนโดน
เขายิงเข้าทางด้านด้านไหนอะ
ด้านซ้ายครับ
ด้านซ้ายเลย
กระจกฝั่งซ้ายเลย
โอ้โหเห็นไหม
นี่จะเอาชีวิตนะคะ พยายามฆ่านะคะเนี่ย
คือถ้าดูจากการสาดกระสุนเข้าไปแล้วก็วิถีของกระสุนที่มันโดนกระจกเนี่ยคือ คงไม่ได้ข่มขู่นะคุณหนึ่งนะ
ใช่ค่ะ มันระดับศีรษะแล้วก็หวังผลนะคะ
เออโอ้โหน่ากลัวจริงๆพี่กิติศักดิ์บอกว่า
น่ะ
มันน่าเสียดายครับที่รถของตัวเองเนี่ยไม่ได้มีการติดตั้งกล้องหน้ารถไว้ด้วยไม่เช่นนั้นแล้วก็น่าจะมีหลักฐานที่จะนำมาให้กับทางตำรวจเนี่ยตามล่าคนกระทำผิดได้เร็วมากกว่านี้หลังจากนี้พี่กิติศักดิ์ก็เลยบอกว่าจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะให้ติดตามตัวคนที่ขับรถเก๋งคันนี้
โอ้
ไม่รู้ใจร้อนอะไรครับหยิบปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่แบบนี้เนี่ยแหละฮะ
แหมแล้วยิงแม่นด้วยอ่ะ
โอ้ก็ฝากให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยนะฮะติดตามคนกระทำผิดมาดำเนินคดีโดยเร็วเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่อุกอาจมากๆเพราะว่าถ้าฟังจากที่พี่กิติศักดิ์บอกคือก็ยืนยันเสียงแข็งเลยว่า ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันเลย
โอ้โห ถ้าอย่างนั้นยิ่งงงเข้าไปใหญ่
ขับมาตามปกติเลยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงคนนึง
แสดงว่ามัน มันมันเกิดกับใครก็ได้นะคะ อย่างนั้นอะ
โอ้โหอันนี้น่ากลัวจริงๆเพราะว่าตอนนี้ขับรถขับราบนท้องถนนนี่อันตรายมันสามารถเกิดขึ้นได้ทุกวินาที